ความตึงเครียดบางครั้งก็ถูกทำลายด้วยอารมณ์ขันที่ผิดที่ผิดทางค่ะ คลาร่าพยายามลดความกดดันด้วยการยกกล้องขึ้นมาทำวีล็อกตามความเคยชิน แม้มันจะบันทึกไม่ได้ เธอก็ยังพูดจาจิกกัดความลี้ลับรอบตัว เชื่อไหมคะทุกคน ถ้าเสือสมิงในตำนานมีจริง มันคงต้องเป็นสมาชิก VIP ที่นี่แน่ ๆ และถ้ามันจะคุมกฎป่านี้จริง ๆ ฉันว่ามันควรจะติดตั้ง Wi-Fi ให้ดีกว่านี้หน่อยนะ เธอหัวเราะร่วน พลางหันกล้องไปรอบๆ เพื่อโชว์บรรยากาศความเงียบงัน แต่อารมณ์ขันนั้นมีอายุสั้นกว่าที่คิดค่ะ ทันทีที่ประโยคนั้นจบลง เสียงหนึ่งก็ดังแทรกความเงียบขึ้นมาจากทางหลังบ้านไม้ที่เธออยู่ ตึก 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 มันคือเสียงฝีเท้าหนักๆสามจังหวะ ที่จงใจเน้นน้ำหนักลงบนพื้นไม้จนสะเทือนถึงฝ่าเท้า เสียงหัวเราะของคลาร่าหยุดกึกเหมือนถูกปิดสวิตช์ใบหน้าของเธอซีดลงในทันที ไม่มีใครขยับตัว แม้แต่ลมก็ดูเหมือนจะหยุดพัด ทุกคนมองไปทางต้นเสียงพร้อมกัน แต่ที่นั่นไม่มีอะไรเลย มีเพียงความว่างเปล่าที่หนักอึ้ง เดชานั้นขมวดคิ้วแน่น และส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในป่าแห่งนี้คำพูดล้อเล่นอาจหมายถึงการล่วงละเมิด และสิ่งที่คุมกฎอยู่ที่นี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบอารมณ์ขันของคนเมืองเท่าไหร่ ค่ำคืน